ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป๋อณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์พร้อมลูกน้องในท้องอายุครรภ์4 เดือน ออกงานรับทรัพย์ งานนี้หนุ่มป๋อดูท่าจะตื่นเต้นและก็ดีใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะไปอัลตราซาวด์ทราบเพศลูกมาแล้วว่าเป็นลูกผู้ชายสมใจอยาก แถมทุกคนในบ้านก็เริ่มเห่อโดยเฉพาะคุณปู่ที่ตั้งชื่อให้หลานชายแล้วล่ะค่ะ
พ่อตั้งให้แล้ว เราก็แอบคิดกันว่าเอ๊ะพ่อไม่ถามเลยเหรอว่าเราอยากได้หรือเปล่าหรือว่าเราตั้งของเราไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ที่บ้านเป็นประชาธิปไตยครับทุกคนเสนอความคิดเห็นได้แล้วเราก็รับฟังแล้วก็แต่เอ๋ก็ต้องคิดของเขาว่าเขาอยากได้อะไรเราอยากได้อะไรผมก็อยากได้อีกชื่อหนึ่งเอ๋ก็อยากได้อีกชื่อหนึ่งตอนนี้เถียงกันวันๆไม่ได้ทำอะไรเถียงกันแต่เรื่องชื่อ
หนุ่มป๋อยังเผยอีกว่าตอนนี้ประคบประหงมภรรยาสุดที่รักอย่างเต็มที่ ทั้งในเรื่องของอาหารการกินและอารมณ์ที่แปรปรวนอยู่บ่อยๆ ค่ะ
คนท้องเนี่ยมีภาวะทางอารมณ์สูงเดี๋ยวก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น ต้องดูแลจิตใจด้วยต้องตามใจเรื่องตอนนี้คือไปงัดข้อกันไม่ค่อยดี คือส่วนใหญ่ต้องยอมอ่ะไปไปไปทำให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบโหไม่วีนไม่อะไรแต่แบบจะขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยจะแบบขี้เหงา